สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
อีกประเด็นหนึ่งที่จะเป็นภาวะที่เกิดจากทางด้านนรีเวชนะคะ
นรีเวช
อันที่สี่ก็คือเรื่องของมะเร็ง
ของมะเร็ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์พูดเรื่องมะเร็งให้ฟังหน่อย
ค่ะ ค่ะในเรื่องของมะเร็งนรีเวชเนี่ยนะคะแต่ก่อนเนี่ยมะเร็งปากมดลูกเนี่ย
ค่ะ
เป็นมะเร็งอันดับหนึ่งเลยของผู้หญิงไทย
ค่ะ ค่ะอืม
นะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มีการรณรงค์เยอะในประเทศไทยเนี่ยเราโชคดีเรามีระบบการสาธารณสุขที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะอืม
เรามีการรณรงค์ให้การตรวจเช็คหามะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงไทยเนี่ย
ค่ะ
นะคะจนกระทั่งอุบัติการณ์มันลดลงน้อย
อืม
นะตอนนี้กลายเป็นเรื่องของไม่ใช่อันดับหนึ่งละในมะเร็งในผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นเรื่องของอย่างอื่นเป็นของเต้านมเป็นของ ลำไส้ใหญ่หรืออะไรไปละ
อาค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของมะเร็งนรีเวชเนี่ยมะเร็งปากมดลูกป้องกันได้แน่ ให้ขอให้มาตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูก อย่างน้อยปีละครั้งหรือ 3 ปีครั้งก็ได้
คำว่ามะ คำว่ามะเร็ง นรีเวชก็คือเรื่องของการตรวจทางด้านปากมดลูกอย่างนี้เปล่าคะ
ค่ะ คือมะเร็งของนรีเวชเนี่ยมันจะมีหลายอย่าง
ค่ะ อาค่ะ
ที่มากที่สุดคือมะเร็งปากมดลูก
ค่ะอ๋อมากสุด
นะคะมากสุด
ค่ะ
นะ
อืม
ต่อไปก็เป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูก
ค่ะ
คืออวัยวะภายในผู้หญิงเนี่ยมันมีมดลูกมีปากมดลูกมีรังไข่มีท่อนำไข่ งั้นทุกส่วนเนี่ยเป็นมะเร็งได้หมด
อ้อ 4อัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่มะเร็งที่มากที่สุดคือมะเร็งปากมดลูก
คือ ปากมดลูก
ซึ่งปัจจุบันเราป้องกันได้เรามาตรวจภายในแค่มาตรวจภายในแค่นั้นแหละ
ค่ะ อืม
ถ้าเจอก็รักษาไป
ค่ะ
ผ่าตัดไป
ค่ะ
ก็หายขาดได้
เออ
ส่วนมะเร็งที่อันดับ2ก็เป็นเรื่องของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ย เราจะพบมากในวัยหมดประจำเดือน
ค่ะ
อันเนี้ยมะเร็งโพรงมดลูกเนี่ยคนไข้จะมาด้วย เลือดออกกระปิดกระปอยทั้งเดือน
อ๋อ
หรือว่า
เยื่อบุเหรอคะเยื่อบุโพรงมดลูกโพรงมดลูกค่ะ
เยื่อบุโพรงมดลูก โพรงมดลูกคือโพรงมดลูกคือส่วนที่เวลาตั้งครรภ์เนี่ยเด็กจะอยู่ในโพรงไง
ค่ะ อาค่ะ
ทีนี้ไอ้นี่มันเป็นเยื่อที่บุในโพรงเนี่ยที่มันจะลอกหลุดเป็นประจำเดือนทุกเดือน
อืม ค่ะ
ส่วนเนี้ย มันจะกลายเป็นมะเร็งได้ แล้วก็เป็นมากในวัยหมดประจำเดือนไปแล้ว เช่นผู้หญิง
ค่ะ
พอหมดประจำเดือนแล้วก็จะไม่มีเลือดออกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีเลือดไม่มีเมนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าหลังหมดประจำเดือนไปแล้วตั้งนานนะเอ๊ะอยู่ๆมีเลือดออก
ค่ะ อา
มีเลือดออกตลอดนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ใช่เลือดก็ได้นะเป็นดำๆอ่ะ
กะปริบกะปรอย ค่ะ ค่ะ
เป็นเหมือนประจำเดือนวันสุดท้ายเป็นน้ำเหลืองก็ได้น้ำเหลืองหรือน้ำดำๆออกมาตลอดทั้งเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอาการเริ่มแรกของมะเร็ง
อื
เยื่อบุโพรงมดลูก
ม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญมากในวัยหมดประจำเดือนไปแล้ว
อืม ค่ะ
ถ้ามีเลือดออก
ค่ะ
ทางช่องคลอดนะ
ค่ะ
คุณต้องพบแพทย์ด่วน
อ้อ ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเจอมาเร็วมีเลือดออกแล้วมาเร็วมาตรวจเจอเร็ว ให้การรักษาโดยการผ่าตัดโอกาสหายขาดเยอะมาก
อื
โอกาสหายเนี่ยเกือบ
ม
90% เลย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นหมอถึงว่า มะเร็งในอวัยวะสืบพันธุ์สตรีเนี่ยถ้ามาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยมันรักษาห
รักษาได้ค่ะ
ายขาดเยอะ
ค่ะแล้วอีกอันหนึ่งกรณีของรังไข่อะค่ะ
โอ้มะเร็งรังไข่เนี่ย
ค่ะ
เป็นมะเร็งที่ หนึ่ง ไม่ค่อยมาระยะเริ่มต้น
อ๋อเหรอคะ
ส่วนใหญ่จะมาระยะ 3ระยะเริ่มต้นเนี่ย
อ้อ ทั้งๆที่ตรวจนะคะก็ไม่ทราบ
ทั้งที่ตรวจก็จะยาก
อ๋อค่ะ
มะเร็งรังไข่เนี่ย มันจะมีอยู่2อย่างคือ1ชนิดเร็วกับชนิดช้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าชนิดช้าเนี่ยเช่นมันไปช้าๆช้าๆเนี่ย ถ้าเรามาตรวจร่างกายทุกปีนะมาตรวจอัลตราซาวด์ทุกปีมาตรวจคลำเนี่ยจะตรวจเจอ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันช้า
อ
ใช่ไหมคะเราตรวจืเจอ
ม
แต่ส่วนใหญ่ของมะเร็งรังไข่มันจะเป็นชนิดที่2คือเร็ว 2-3 เดือนปุ๊บปั๊บท้องโตอืดกลายเป็นระยะ3
อ๋อ
อาการก็คือ
เราไม่ทราบ
ส่วนใหญ่จะมาท้องโตท้องอืดเป็นก้อน
อ๋อค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่มาครั้งแรกนี่ก็ระยะ3แล้วแล้วก็การรักษาเนี่ยหายขาดน้อย
อืม อ๋อ ค่ะอ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่หายขาด แต่ถ้าการรักษาที่เหมาะสมนะผ่าตัดให้ยาเคมีบำบัด
ค่ะ ค่ะ
ดูแลสุขภาพให้ดี
ค่ะ
ก็อยู่ได้นาน
อ๋อ
5 ปี 7 ปี
ค่ะ
8 ปี
ค่ะอื
คือจะไม่เร็ว
ม ไม่เร็วค่ะ
จะไม่เร็วคือมะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์สตรีเนี่ย
อา ค่ะ
ถึงแม้จะร้ายแรงเช่นมะเร็งรังไข่ คนไข้ก็ยังมีโอกาสที่จะอยู่ได้อีกหลายปี
อื
ถ้าการรักษาที่เหมาะสม
ม แต่รักษาไม่หาย
แต่ไม่หาย
ไม่ได้
มะเร็งรังไข่เนี่ยโอกาสหายน้อย
อ๋อเพราะเจอก็ระยะ3 แล้ว
ก็ระยะ 3 แล้วมันแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นชนิดเร็วคือวินิจฉัยยาก
อ๋อ ค่ะ แล้วมันปวดหรืออะไรไหมคะอาการปวดท้องปวดอะไร
ส่วนใหญ่มาด้วยท้องโตท้องอืดน้ำในท้อง
ไม่ ท้องโตท้องอืด อย่างเดียว อ๋อ
มะเร็งรังไข่นี่ยากและยอมแพ้ด้วย
อ๋อค่ะ
ต้องยอมืเพราะว่ายากมาก
อ ม ค่ะ
รักษายาก
ค่ะ
คือรักษาส่วนใหญ่ก็จะหายดีพักหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเป็นซ้ำ
ใหม่
แล้วก็จะ
อ๋อ
สุดท้ายเราก็ต้องยอมแพ้
ค่ะอืม
โชคไม่ดีคนที่เป็นมะเร็งรังไข่แต่มะเร็งรังไข่เนี่ยอุบัติการมันน้อย น้อยกว่ามะเร็งปากมดลูกมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะอืมค่ะ
นะคะ
ก็ หัวข้อสุดท้ายเกี่ยวกับตรงที่อยากให้อาจารย์แนะนำว่าผู้ฟังที่กลัวการมาพบแพทย์
ค่ะ
ที่จะตรวจในด้าน สูตินรีเวชเนี่ยนะคะควรจะแบบว่าเปลี่ยนความคิดใหม่หรืออะไรยังไงไหมคะคือต้องดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้อาจารย์ช่วยพูดให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วก็มีกำลังใจที่ดูแลตัวเองแล้วก็อยากจะมาตรวจนะคะตรวจโรงพยาบาลไหนก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะคืออันนี้หมอต้องให้หลักไว้ว่า
ค่ะ
อวัยวะเพศของผู้หญิง ภายนอกภายในนะคะก็ต้องถือว่าเหมือนอวัยวะส่วนอื่นของร่างกาย
ค่ะ
เช่นเหมือนหู คอตาจมูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอที่เขาตรวจเป็นประจำทุกวัน
ค่ะ
เขาก็ชินละเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น ขอให้ถือว่าเป็นอวัยวะปกติของร่างกาย
ค่ะ
นะคะอย่าอาย
อืม ค่ะ
ถือว่าเราก็มาตรวจ
ค่ะ
ตามปกติเหมือนเรามาตรวจหูตรวจคอตรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าคุณหมอที่เขาปฏิบัติทุกวันเนี่ยเขาก็ชิน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นคุณหมอผู้ชาย
ค่ะ
หรือคุณหมอผู้หญิงหรืออะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรคือพูดจริงๆนะ
ก็ตรวจได้หมด
คือเราตรวจ อวัยวะส่วนนี้จนเรา30ปี40ปีหรือคุณหมอที่ตรวจกัน10เขาชินแล้วอะเขาไม่ได้
ค่ะ
รู้สึกอะไร คือก็รู้สึกว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายของมนุษย์
<laughs> ค่ะ แต่คนมา
ที่เราจะต้องตรวจเช็ค
ค่ะ
ตรวจอะไร
แต่คนมาตรวจมักจะอายไงคะ
ค่ะก็คือ
<laughs>
หมอว่าไม่ต้องอายหรอกค่ะ
ค่ะ
การมาตรวจเนี่ยมันมีประโยชน์มาก
ค่ะ ค่ะ
มันมีประโยชน์มาก
อื ม
นะคะมันจะทำให้
ค่ะ
เราเนี่ยวินิจฉัยโรคได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น
ค่ะอืม
แล้วเราก็ให้การรักษาทำให้คนไข้หายขาดมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่บาดเจ็บอันนี้เป็นหลักที่เราต้องการที่สุด
ค่ะ ค่ะอา
นะคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ต้อง ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน
ค่ะ
นะคะขอให้ดูแลตัวเอง
ค่ะ
ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะ
นะเรื่องการตรวจเนี่ย ก็คงไม่ลำบากอะไรนะมาปีละครั้ง
ค่ะใช
หรือ่ถ้าไม่อยากตรวจจริง 2-3 ปีครั้งก็ยังโอเค
นะคะ
นะคะก็ยังพอที่จะวินิจฉัยบางส่วนได้
ค่ะ ค่ะ 2-3ปีครั้งก็คือว่าไม่มีอาการอะไร
ไม่มีอาการอะไร
ใช่ไหมคะแต่ถ้ามีปั๊บควรจะต้องรีบตรวจ
สุขสบายดี คุณจะรีบมา
แก้ตั้งแต่ต้นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณาติดต่ออาจารย์จินตนาแพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298